เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามนะครับในทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับ และ Line Application นะครับ แล้วก็ขอบพระคุณเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับ ผู้ที่ติดตามหน้าใหม่และหน้าเก่านะฮะในช่องทาง YouTube นะฮะ ยอดผู้ติดตามนี่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ขณะนี้ 8,000 ท่านแล้วนะฮะ ขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับ โอเคครับวันนี้นะฮะ มาเลยครับ ท่านใดที่เฝ้ารออยู่นะครับ เฝ้าถามหา รถยนต์รุ่นนี้นะครับ Toyota Camry นะฮะ โฉมผู้นำนะครับผมนะฮะ Camry โฉมผู้นำคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับนะฮะ เป็นรุ่น 2.4 Q VVTi นะครับผมนะฮะ 2.4 Q VVTi รุ่นท็อปสุดเลย top option นะฮะ คันนี้นะครับเป็นปลายปี 2004 นะครับนะฮะ Minor Change แล้วนะฮะ ปลายปี 2004 นี่ Minor Change แล้วครับผมนะฮะ สังเกตจากไฟท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับ สีสันสวดทรงแบบนี้นะฮะ จะแตกต่างกับรุ่นปีก่อนหน้าปี 2003 ลงไปนะฮะ นะครับ ไฟท้ายใหม่กระจังหน้าใหม่แล้วนะฮะ ครับผม 2.4 Q VVTi นะครับผมนะฮะ สวยงามเดิมๆบางๆทั้งคันนะฮะ การันตีสภาพไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนรับคืนนะครับผมนะฮะ ตัวถังเดิมๆบางๆนะครับ ใสๆนะฮะ สีสันสวยงามเงาวับเลยครับผม ล้อแม็กเป็นแบบนี้มานะครับ นะฮะ สวยมากนะฮะ ยาง มิชลินปี 2017 นะครับ ดอกหนานุ่มอยู่เลยครับ ใช้ได้อีกนานเลยนะครับผม ใช้ไปเลยครับ ยาวๆนะฮะ เป็นรถบ้านแท้ๆแน่นอนนะครับของเรานะฮะ เจ้าของนะครับเป็นพี่พยาบาลนะครับ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะฮะ ไปรับมาจากที่โรงพยาบาลเลยนะครับนะฮะ ภาษีปลายปี 63 นะฮะ อ๋อนี่ฮะป้ายเข้าออกโรงพยาบาลยังอยู่เลยนะครับ นะฮะ สวยงามหมดจดทีเดียวนะครับคันนี้นะฮะ ดูดีมากๆนะครับ ไฟหน้านะครับ อัปเกรดมาเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับโฉมนี้นะฮะ กระจังหน้าทรงแบบนี้นะครับ minor change แล้วแน่นอนนะครับตัวแท้นะครับผม โอเคครับไปดูกันต่อเลย มาดูภายในกันเลยนะครับ หน้าปัดไม้นี่ ตัวท็อปจะปรับได้3สีนะครับ นะฮะจะเล่นเปลี่ยนเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินได้เลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งมาเพียง 160,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมนะฮะ พวงมาลัย multifunction นะครับนะฮะ แอร์แบ็กนะครับ ตัวนี้แอร์แบ็ก4ลูกนะครับตัวท็อปนะฮะ มี cruise control ด้วยนะครับผม สวยมากเลยนะครับนะฮะ ลายไม้ครบๆเครื่องเสียงฟังได้มีเสียงนะครับแต่หน้าจอเสียนะครับนะฮะ ผมจะลดหย่อนให้นะครับเอาไปเปลี่ยนเองนะฮะอยากได้เครื่องเสียงรุ่นไหนแบบไหนไปเปลี่ยนเอานะครับผมนะฮะ มาคุยกันได้นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ สวยงามครับลายไม้นะฮะ ภายในแผงคอนโซลนะครับ ดูได้เลยนะครับรถไม่โทรมเลยนะครับ ใสๆสดๆนะฮะ เบาะนี่บอกเลยครับมากับห้างแบบนี้มาแบบนี้จากห้างเลยนะฮะ ไม่เคยซ่อมไม่เคยเปลี่ยนเบาะนะฮะ แต่ผมมาขัดสีฉวีวรรณนะครับ ขัดเคลือบเบาะสวยงามเลยนะฮะเบาะเดิมๆนะครับ สวยมากนะครับพวงมาลัยสวยนะครับ ดูได้เลยนะครับอาจจะมีลอกๆนิดๆนะฮะ ตามอายุนะฮะแต่ถือว่าสวยมากนะครับ ในรถรุ่นปีนี้นะครับผม นะฮะ ดูต่อเลยนะครับ แผงประตูสวยงามเลยนะฮะ ดูสภาพภายในกันชัดๆเลยนะฮะ รุ่นท็อปเป็นเบาะหนังแท้นะครับ นะฮะตัวนี้จากโรงงานนะฮะ เบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับเห็นไหมฮะมีโลโก้คัมรี่อยู่นะครับผม นะฮะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับนะฮะ เลื่อนเบาะปรับเบาะได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ ยอดเยี่ยมเลยครับสภาพนะฮะ สมบูรณ์ครับผม เบาะหลังสวยๆเลยฮะนะฮะ เบาะยังไม่ยุบเลยนะครับนั่งลงไปนี่ยังเด้งๆอยู่เลยฮะ แน่นๆนะฮะสภาพดีมากครับ รถใช้งานน้อยนะครับนะฮะ ดูได้เลยนะครับเบาะสวยๆนะฮะ นี่ครับมีลายไม้มีแอร์หลังนะฮะ ให้ความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารนะครับผม นะฮะ ดูมุมอื่นกันบ้างนะครับ
หารือนอกสภาครับ
แผงประตูนะครับเรียบร้อยสวยงามนะฮะไม่โทรมเลยนะฮะ รถสุภาพสตรีใช้นะครับนะฮะ พวงมาลัยก็มีลอกๆนิดหน่อยบริเวณนี้นะฮะ ไม่ต้องซีเรียสฮะมันเดิมๆแบบนี้ครับนะฮะ
หลากหลายปัญหา
หน้าจอนะครับ
ปรึกษาหารือในสภาผู้แทนราษฎร
ผมกดให้ดูนะฮะ
สะท้อนปัญหาจากตัวแทนประชาชนสู่ฝ่ายบริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นี่ฮะ เปลี่ยนสีได้เลยนะฮะ ยอดเยี่ยมฮะตัวท็อปนะครับ
ติดตามได้ในรายการหารือนอกสภา พบกันทุกวันจันทร์เวลา 18:30 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา
เบาะสวยมากนะฮะ ดูได้เลยนะครับ โลโก้ Camry ยังอยู่ที่เบาะเลยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหารือนอกสภานะครับคุณฟังอยู่กับผมปฐมพงษ์ท่าข้ามนะครับ
ปรับได้นะฮะ
ไม่ว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับก็ไม่จบลงแค่ในสภาผู้แทนราษฎร
เลื่อนได้นะครับปรับได้นะครับ ใช้งานได้ครับผม เบาะหลังนี่สวยจริงๆฮะ สวยมากเลยนะฮะเนี่ย ครับ นะฮะยอดเยี่ยมเลยนะครับผม
ก็ยังคงไม่หมดไปนะครับ
สวยงามมากครับสภาพพร้อมใช้นะฮะ
นะครับตลอดจนปัญหาการทำมาหากินนะครับ กันดีนะครับกับแฟลตดินแดงนะครับพี่น้องต่างจังหวัดก็อาจจะ
มาดูม่านหลังกันนะครับ นี่ปุ่มนี้นะฮะ ผมจะกดนะครับ
ไม่เคยรู้จักเท่าไหร่นะครับผมจะขอเปรียบคร่าวๆคือแฟลตดินแดงนี่ก็เป็นที่อยู่อาศัยนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับที่
ดูด้านหลังได้เลยนะฮะ กดแล้วก็
มีรายได้น้อย
ทำงานปกติเลยนะครับ
การเคหะแห่งชาตินะครับเป็นผู้จัดสรรให้นะครับ
ม่านหลังไฟฟ้านะครับมีกดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
มีมาตั้งแต่ปี
ลงเรียบร้อยเลยนะครับระบบไฟฟ้าสมบูรณ์นะครับรับรองครับผมพร้อมใช้เลยนะครับ
2508 แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ได้ ประมาณ 55ปีด้วยกันนะครับที่แฟลตดินแดง
ดูห้องท้ายกันเลยครับ สวยงามนะฮะสะอาดสะอ้านนะฮะ ไม่มีชน1,000,000%นะครับหน้าหลังเดิมๆ ขอบตะเข็บนะฮะเดิมทุกจุดนะครับผม ดูได้เลยนะครับนะฮะ ไม่ได้มีการชนมาอย่างแน่นอนนะครับ สันเสริญเดิมหมดเลยนะครับนะฮะ สะอาดสะอ้านนะครับ ครับผม ยางอะไหล่พร้อมเลยนะฮะ เครื่องไม้เครื่องมือยังมีติดรถมาให้เลยนะฮะ สมบูรณ์มากเลยนะครับรถคันนี้นะฮะ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวนะครับรับรองครับผม ดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ เครื่องยนต์นะครับ 2,400 ซีซี VVTi นะครับ โอ้ย ฟ้าแลบ ฝนกำลังจะไล่ผมนะฮะทำเวลานิดนึงฮะ หน้าตาเดิมสนิทครับ คานเดิม สติกเกอร์ ทุกอย่างทุกจุดอยู่ครบถ้วนนะฮะ รับประกันได้เลยครับ รับประกันสภาพนะครับ ไม่มีชนล้าน%นะฮะ ดูได้เลยนะครับ ซ้ายขวานี่ไม่เคยแกะเลยนะครับผมนะฮะ กระโปรงฝากระโปรงเดิมๆนะฮะ ใสปิ๊งเลยนะฮะ สวยงามนะฮะ สวยมากนะครับ ดูได้เลยครับนะฮะ ทุกซอกทุกมุมนะฮะตะเข็บเดิมๆทุกจุดเลยนะครับผมนะฮะ ยอดเยี่ยมครับ รถสภาพนี้นะครับ สีสันสวยงาม ภายในสวย ยางดี ขับขี่ดีมากเลยนะครับนะฮะ ช่วงล่างนะฮะทำมาไม่นานเลยนะครับนะฮะทำมายกชุดใหญ่มาเลยนะครับ ขับขี่ดีมากๆครับ อัตราเร่งการเกาะถนนนะฮะช่วงลงช่วงล่างสมบูรณ์มากนะครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวนะครับ รับประกันเลยครับผมนะฮะรถยนต์คันนี้รถยนต์สุดหรูแห่งยุคเลยนะครับนะฮะตัวนี้ minor change แล้วด้วยนะครับ ขายแสนกว่าบาทเท่านั้นนะฮะไม่ถึง200,000นะครับนะฮะกับรถยนต์สภาพแบบนี้น่าใช้นะครับ ขับขี่นุ่มนวลนะครับ ขับดีแอร์เย็นทุกอย่างสมบูรณ์นะครับนะฮะท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับนะฮะรับประกันนะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่มองหารุ่นนี้อยู่นะครับ คันนี้ท่านจะไม่ผิดหวังนะครับนะฮะมีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับผมนะฮะโอเคครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณจริงๆครับ สวัสดีครับผม
เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม